กดใจส้มด้านบนได้เลยนะครับเป็นทีมงานเดียวกันเป็นสมาชิกเดียวกันนะครับอ่าตัวนี้แปดร้อยนิวตันนะครับสำหรับนะครับ ที แซด แปดร้อยนิวตันอ่ะแรงสุดนะพี่มิโนต้าก็ใช้อยู่เช่นเดียวกันตะกร้าพี่แจ็คปักหมุดให้แล้วนะตะกร้าที่ยี่สิบสามนะครับตะกร้าที่ยี่สิบสามเดี๋ยวดูให้น้องแบงค์สักครู่เดียวน้องแบงค์เดี๋ยวดูให้นะครับว่านะตะกร้านั้นมันเป็นยังไงนะสำหรับตัวนี้แนะนำก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้บล็อกแรงๆสำหรับพี่ซาพี่ซาสามห้าเจ็ดนะครับพี่ซาสามห้าเจ็ดนะจัดไปสำหรับพี่ซาสามห้าเจ็ดนะครับ ปักหมุดให้ตะกร้านี้ครับนะเป็นทานซูแปดร้อยนิวตันนะครับระบบในการยิงออกฟังเสียงก่อน แรงไหมผมไม่ได้โยกมือ แรงไหมเขาโยกให้ผมเองนะครับเขาโยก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  <laughs> แล้วก็กดอีกหนึ่งทีนะครับนะ หมุนมืดหมุนมืดหมุนมืดแบบนี้นะครับนี่คือสไตล์ของเขานะครับกันน็อตหลุดน็อตร่วงกดอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับโหมดในการยิงเข้าโหมดในการยิงเข้านะครับก็จะมีหนึ่งขีดหมุน หนึ่งพัน รอบจ้ากดอีกหนึ่งทีจ้า สองพัน รอบจ้ากดอีกหนึ่งทีจ้า สามพันสามร้อย รอบจ้ะแบบนี้ สามพันสามร้อย รอบนี่คือทางซูครับผมนะครับและถ้าใครบอกว่ามันจะจริงอย่างที่พี่แจ็คว่าล่อยิงได้หนักขนาดนั้นล่อนะครับรถเกี่ยวใช้นะครับรถแมคโครใช้อยู่ในตอนนี้นะน็อตแท็กที่ว่ายากนะครับพี่แจ็ครีวิวนะครับทำคลิปวิดีโอให้หมดแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ทำให้บ่อยๆแล้วก็เพื่อนๆติดตามกันมาหลายท่าน เอฟ ซี นะครับกดใจส้มจดใจส้มกดใจส้มมาเยอะมากนะอ่าสำหรับวันนี้พี่มิโนต้าก็กดใจส้มมาแล้ว <laughs> นะกดหัวใจเข้าหน้าจอนะกดใจส้มเนี่ยกดตรงสีขาวๆเนี่ยสีขาวๆด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมอ่ากดตรงสีขาวๆเนี่ยเป็นใจส้มนะครับเป็นทีมเดียวกันเป็นคนที่ชอบเครื่องมือช่างที่พี่แจ็คแนะนำเหมือนกันใครใช้ทานซูอยู่ตอนนี้กดใจส้มนะครับใครใช้โอซุกะอยู่ตอนนี้กดใจส้มมานะอ่า นะครับอ่ะโอเคแล้วก็ตัวนี้นะ อยู่ในตะกร้านี้ราคาเดี๋ยวบอกให้เลยแล้วกันราคาพิเศษสำหรับทุกท่านในวันนี้นะคุณเชื่อผมไหมว่านะครับบล็อกแปดร้อยนิวตันนะถ้าประมาณนะครับเมื่อไหร่ก็ได้เอาตัวแบบว่าแรงๆเอาตัวแบบว่าแรงๆเพื่อนๆว่าราคาเท่าไหร่อย่างน้อยๆผมว่าต้องมีไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ถึง หกพัน นะครับแต่นะแต่วันนี้นะครับผมจัดตะกร้าที่ยี่สิบสามนี้ให้นะเออเป็นทานซูแปดร้อยนิวตันและขันงานหนักๆนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเลือกไปเลยนะแบตเตอรี่เป็นยี่สิบก้อนแบบนี้ยี่สิบก้อนหนึ่งก้อนนะยี่สิบก้อนหนึ่งก้อนนะอ่ะ ราคาพิเศษนะครับราคาจากปกตินะ สองพัน นะครับห้าร้อยนะครับห้าสิบแปดบาท เหลือแค่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทจ้าสวัสดีด้วยพี่วิทย์นะสวัสดีช่างวิทย์